สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า ตัวเหลืองตาเหลืองดูยังไงนะคะถึงจะเป็นการบอกว่านี่คือเราเริ่มมีอาการผิดปกติแล้วนะคะ หลักๆเลยคือดูจากตรงตานะคะว่าตาเราเหลืองไหมหลายคนมาต้องบอกว่ามาพบหมอแล้วบอกว่าตัวมันเหลืองนะคะมือเหลืองมือเหลืองตัวเหลืองนะคะซึ่งจริงๆแล้วคนไทยเราเป็นคนเอเชียเป็น ชนชาติที่มีผิวเหลืองอยู่แล้วงั้นบางทีเราจะดูถ้าดูเนี่ยจะเหมือนว่าเอ๊ะเราเหลืองอยู่แล้วค่ะ นะคะหรือบางคนต้องบอกว่ากินสารที่มีเบต้าแคโรทีนเยอะเพื่ออยากจะบำรุงสายตา มือก็จะเหลืองได้ นะคะแต่ตัวที่จะใช้บอกว่าเหลืองแล้ว เนี่ยต้องตรวจเพิ่มนะให้ดูที่ตานะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีดูนะคะ ขออนุญาตถอดแว่น นะคะวิธีการดูก็คือนะคะให้ดูที่ ตาขาวนะคะที่อยู่ข้างบนตาดำนะคะก็คือให้มองลง นะคะ แล้วก็เปิดเปลือกตาขึ้นนี่ค่ะจะเห็นรอยตาขาวที่อยู่เหนือตาดำตรงนี้ก็คือให้ดูที่ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เหลืองแสดงว่าน่าจะเกิดโรคนะคะทีนี้ตาก็ต้องดูทั้งสองข้างนะคะ มองลงนะคะเปิดเปลือกตาขึ้น ค่ะแล้วก็ดูตาขาวข้างบน นะคะ ถ้าตรงนี้เหลืองแสดงว่าเรามีความผิดปกติที่ต้องตรวจเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามือเหลืองเฉยๆตาไม่เหลืองหรือว่าดูผิวแล้วเหลืองๆนี่อาจจะเกิดจาก เรื่องของสารเบต้าแคโรทีนหรือบางคนเป็นโรคเลือดจางนะคะเลยทำให้ดูตัวเหลืองตัวซีดแล้วก็เอ๊ะดูแล้วเหมือนเหลืองๆนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วตาเหลืองอันนี้ต้องพบแพทย์นะคะแสดงว่าน่าจะมีอาการเหลืองจริงเดี๋ยวจะมีตัวอย่างตาเหลืองให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะจะเห็นว่า ของคนข้างล่างเนี่ยตาสีขาวจะมีอาการเหลืองๆอ่อนๆนี่แสดงว่าก็คือเริ่มมีภาวะผิดปกติแล้วนะคะอันหนึ่งที่เจอบ่อยสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งโดนแดดโดนฝุ่นบ่อยๆเนี่ยเขาจะเรียกว่า dirty sclera นะคะ ขออนุญาตถอดแว่นอีกรอบนะคะก็คือ ดูที่เราให้มองตรงๆเลยค่ะเราให้มองตรงๆพอมองตรงๆเสร็จปั๊บ ตรงตาข้างหน้าค่ะกับตาที่ต่อกับตาดำตรงนี้ มันจะมีอาการคล้ายๆแบบ ตาเหลืองๆนะคะ เกิดจากการที่โดนลมโดนฝุ่นเยอะแล้วทำให้เกิด ตาขาวตรงนี้แทนที่จะขาวก็เลยกลายเป็นสีออกเหลืองๆขุ่นๆนะคะอันนี้เรียกว่า dirty sclera นะคะก็ใช้หลักการเดียวกันถ้าเจอเอ้าเหมือนเหลืองๆดูแล้วเหมือนเหลืองๆให้มองลงค่ะแล้วก็ เปิดเปลือกตาข้างบนให้ดูที่เหนือ ตาดำข้างบน นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Dirty Sclera นะคะจะเห็นว่าของผู้ชายเนี่ยจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆจะแบบไม่ขาวสดใสนะคะ ก็จะเห็นว่านี่คือเทคนิคง่ายๆในการดูเรื่องของตัวเหลืองตาเหลืองนะคะ น่าจะพอได้ไอเดียบ้างแต่ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถ ถามมาได้เลยนะคะ ก็จะพยายามตอบนะคะก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ